อ่าวันนี้มาเปลี่ยนตัวล็อกเบาะหลัง ทุกคนต้องมาที่นี่ PP Car Audio นี่นะครับ วันนี้มาแล้ว ตัวนี้เขาซ่อมมา
ครับซ่อมมาแล้ว เขามันหักมาแล้วเขาซ่อมมาแล้ว ไม่ได้มัดยังไง
อ๋อครับ อ่าฮะ มันเป็นพลาสติกมันเลยไม่ทนเนาะ
ครับผม
เปลี่ยนก็เปลี่ยนคู่ไปเลยนะครับ ทีเดียว ไม่ต้องวิ่งมาบ่อยๆ มันก็จะไม่พังอีกเลยเนาะ
ไม่พังครับไม่ใช่ตัวเราทำไปนี่ไม่หักแน่นอน
อ๋อคือเอามาแลกกันเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อ
เอาไปของคันเมื่อเช้านะ
เอาเหรอ
มันสลับเราเลย
อ๋อเพราะว่า เวลามันใส่มันต้องเสียเวลาใส่ใช่ไหม
ครับ
โอ้ชุบ อ๋อมันก็หมดมันก็เหมือนกันใช่แล้ว อ่าฮะ อ่าที่เขาเปลี่ยนกันก็เนี่ยครับตัวสีขาวๆเนี่ย ที่มันหักที่มันแตก ตัวนี้ ตัวเนี้ย คืนไม่มีแล้ว ของเขาอันนี้มี นี่อยู่นี่ แสดงว่าตัวซ้ายก็ตัวซ้ายตัวขวาก็ตัวขวา
ครับผม
ใส่สลับไม่ได้
ไม่ได้ครับ มันจะหันไปคนละด้านนะครับ
โอ้เท่านี้ก็เสร็จแล้ว มีน็อตยึดสามตัวครับ
ครับผมสามตัว
อ๋อหลายคนที่เขามาไม่ได้เขาพี่ต้องส่งไปรษณีย์ไปให้เขา
ครับผม
คือหมายความว่าเขาส่งตัวเขามาแล้วพี่ก็ใส่เหล็กให้เขาเนี่ยนะครับแล้วก็เขาก็ไปใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ครับก็มีบางกรณีช่างเขาถอดแล้วก็เขาซื้ออะไรแบบนี้เราไปแล้วก็ไปทำเอง
อ๋อซื้อ
แต่เขาแต่เขาก็ <laughs> โทรมาถามว่าถอดยังไงแกะยังไง
อ่าฮะ อ๋อมันก็ไม่สะดวกอีกเนาะ
ครับ
มันก็ไม่ใช่ใส่ง่ายๆนะเนี่ย
ครับ ต้องรู้เทคนิคเขาด้วยครับถอดยังไงแกะยังไง
แต่ก็เปลี่ยนไม่นานนะครับแป๊บเดียวเอง
ครับ
ไม่เกินครึ่งชั่วโมง อืม ตอนนี้เราก็เปลี่ยนตัวล็อกเบาะหลังของ crv g4 เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ชมคลิปนี้นะครับถ้าจะเปลี่ยนยังไงก็มาที่ PP Car Audio นะครับ อยู่ตรงแถวๆตลาดนกฮูกนี่เองนะครับใกล้ๆนะครับผมวันนี้สวัสดีนะครับ นะครับอันนี้บรรยากาศด้านนอกนะครับ ตอนเราเลี้ยวมาอันนี้หน้าปากซอยนะครับก็จะมีเซเว่นอยู่นะครับ